สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะแนวทางวันที่ 14 เดือน 10 นะครับพ.ศ. 2568 กับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณนะครับวิเคราะห์หาเลขเด่น ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวทีวีกันเลยเนาะนะครับสำหรับแนวทาง ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์ สามแนวทางนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีวันที่ 14 เดือน 10 พ.ศ. 2568 นะครับวันนี้จุดวินได้เลข 90783 เลขเด่นนะครับ9กับ0ก็เน้นที่เลข9นะครับเจาะที่97 98 93นะครับ97 98 93นะครับใครชอบ0ก็จับที่0เนาะ07 08 03 3ตัวผมจับไปที่379แล้วกันเนาะ397 79 479ก็ในตัวเลขนะครับเป็นเลข3ที่เป็น379ครับก็ตามนี้สำหรับแนวทางลาวทีวี ต่อที่ลาว HD นะครับจุดบินวันนี้ได้เลข48531 เลขเด่นผมให้ที่4กับ8ก็เน้นในที่เลข4 4 5 4 3แล้วก็4 8นะครับก็จะเพิ่มเติมเป็น4 1ก็ได้เนาะนะครับผมจับเลขเด่นมาด้วยกัน4 8ใครชอบ8ก็จับ8ก็จะเป็น8 5 8 3 8 1นะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ที่5 4 8 6 4 8จับไปจุดนี้นะครับ5 4 8กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข35612เลขเด่นผมมาที่3กับ5เน้นในที่ เลข5นะครับ เป็น56 51 52 3ตัวผมจับไปที่552 652กดจับไปชุดนี้แล้วกันเนาะนะครับ652ในที่เลข5นะครับใครชอบเลข3จับที่เลข3มันจะเป็น36 31แล้วก็32นะครับต้องการเพิ่มเติมก็จับไปในชุดวินเลย ครับก็มีแค่นี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่14 เดือน 10 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ